ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่27เมษายนก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่27เมษายน เลข5ตัวตรงออก14359 14359เลข3ตัวบนออก359 359เลข2ตัวบนออก59 59เลข2ตัวล่างออก90 90 90ฟังอีกครั้งนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่30ขอโทษครับวันที่27เมษายน เลข5ตัวตรงออก14359 14359เลข2ตัวบนออก59 59เลข2ตัวล่างออก90 90รอติดตามผลหวยฮานอยพิเศษเวลาประมาณ 17:40 น.นะครับ